สวัสดีค่ะ ก็กลับมาพ้อกับข่าวพยากรณ์อากาศ
อากาศจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนนะครับ
สวัสดีครับ พบกับข่าวพยากรณ์อากาศ บริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน ประจำวันที่ 27 มิถุนายน พุทธศักราช 2565 ในช่วงเช้าครับ ครับมาเบิ่งแผนที่อากาศกันก่อนนะครับ นี่นะครับผมมีลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้นะครับผมที่พัดปกคลุมทะเลอันดามันนะครับแล้วก็อ่าวไทยนะครับ ประกอบกับนะครับมีลมใต้นะครับพัดปกคลุมบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือของเรานะครับ ลักษณะเช่นนี้นะครับก็เฮ็ดให้บริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนของเรานะครับก็ยังคงมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นอยู่นะครับผม ต่อมานะครับผมจากภาพถ่ายดาวเทียมก็สิเห็นได้ว่าท้องฟ้าของภาคอีสานตอนบนของเรานะครับก็มีเมฆปกคลุมนะครับ โดยส่วนหลายก็สิเป็นเมฆชั้นบนนะครับก็สิมีแสงแดดส่องเข้ามาได้นะครับผม ครับเรดาร์ตรวจอากาศจังหวัดขอนแก่นนะครับ ผมตอนนี้นะครับก็ในบริเวณภาคอีสานของเรานะครับก็บ่พบกลุ่มฝนนะครับแต่ก็สิพบกลุ่มฝนบริเวณแถบภาคเหนือนะครับ แถวเพชรบูรณ์นะครับก็รวมไปถึงตอนบนของภาคอีสานของเรานะครับก็คือประเทศลาวนะครับ ต่อมานะครับผมก็เรดาร์ตรวจอากาศสกลนครนะครับก็สิเห็นได้ว่าพบกลุ่มฝนบริเวณตอนบนนะครับ ของจังหวัดหนองคายนะครับ ตกในบริเวณประเทศลาวนะครับ รวมไปถึงภาคของด้านตะวันออกของจังหวัดนครพนมนะครับผม ครับสำหรับมื้อนี้นะครับผมก็มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 40 ของพื้นที่นะครับ ส่วนหลายก็สิเน้นทางนครพนมนะครับ บึงกาฬแล้วก็เลยนะครับผมชัยภูมินะครับ อุณหภูมิสูงสุดของมื้อนี้ก็อยู่ที่ประมาณ 33 ถึง 36 องศาเซลเซียสนะครับ มีบางจังหวัดที่อยู่ในเกณฑ์อากาศร้อนนะครับผม ส่วนอุณหภูมิในเวลากลางคืนต่ำสุดนะครับ อยู่ที่ประมาณ 23 ถึง 26 องศาเซลเซียสครับ ครับผมมาเบิ่งอุณหภูมิรายจังหวัดนะครับ บริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนของเรานะครับ ผมก็สิเห็นได้ว่านะครับ อุณหภูมิสูงสุดมื้อนี้นะครับ ผมก็อยู่ที่ประมาณ 35 ถึง 36 องศานะครับ ผมหลายจังหวัดด้วยกันนะครับบ่ว่าที่เป็นหนองคายนะครับ เลยนะครับ ขอนแก่น หนองบัวลำภูนะครับ กาฬสินธุ์ แล้วก็ชัยภูมินะครับ ส่วนอุณหภูมิต่ำสุดในเวลากลางคืนนะครับก็อยู่ที่ประมาณ 23 องศาเซลเซียสนะครับก็สิมีจังหวัดเลยแล้วก็หนองคายครับผม ครับผมมาเบิ่งคาดหมาย 7 มื้อข้างหน้าเนาะครับเนาะ ก็ สิเห็นได้ว่านะครับฝนก็ยังคงตกนะครับตกต่อเนื่องนะครับตลอดเกือบทั้งสัปดาห์นะครับผม ช่วงวันที่ 27 ถึงวันที่ 29 นะครับฝนก็สิตกร้อยละประมาณ 30-40 ของพื้นที่นะครับ หลังจากนั้นนะครับฝนสิเพิ่มขึ้นนะครับตั้งแต่วันที่ 30 เป็นต้นไปนะครับจนฮอดวันที่ 2 นะครับฝนก็สิตกร้อยละ 60 ของพื้นที่นะครับแล้วก็ลดลงในวันที่ 3 นะครับเหลือเพียงร้อยละ 40 นะครับ ส่วนอุณหภูมินะครับก็สิอยู่ในเกณฑ์ทรงตัวนะครับขึ้นๆลงๆนะครับทั้งอุณหภูมิ ในเวลากลางวันและก็ในเวลากลางคืนนะครับ ครับสำหรับข่าวพยากรณ์อากาศบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนในช่วงเช้า กับผมก็มีเพียงแค่นี้ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน เพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศ แจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว ใส่ใจปวงชน